ไม่มีอารมณ์มาถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ไง ใช่ ตลาด โอนทาวนะคะ นี่ย่านโอนทาวนะคะ ไปเมืองเก่า วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะคะ มาถึงก็มีร้านไอติมนะคะ โอนทาวเจลาโต 89 บาทนะคะ 2 ก้อน ไซส์ M ก็ 178 บาทนะคะทุกคน เจลาโต้ครับโอโคนไม่ได้อยู่นู่นแล้วไอ้นี่ กินไม่ได้นะห้ามเลียนะ เอา ได้กินไอติมแล้วอารมณ์ดีขึ้นไหม อร่อยนะ เออภาษาใต้เรียกว่าอะไร เล่งอย่างงู เล่งก่อนนะ ไม่เล่งเลย นี่ อืม อืม phuket oldtown เชิญ หืม เหรอ น้ำเชื่อมดีบุก อืมโอเค ดีบุก อืม ว้าวเชิญ ฮะ อืมแล้วโอ้ยได้แซ่บไหมล่ะ
อะไรวะ
แซ่บไหมล่ะ
Da. Ja,
ใช่อยู่กับหมาม่า
zusammen.
อืม ว้าวมีแต่ของกินน่ากินทั้งนั้นเลย อืม อ๋อ เนี่ยขนมจีบ
อะไรนะ
ขนมจีบ
Ja, lecker.
อือฮึ Schön, ne? Aber schön. ขอโทษนะคะ ค่ะ คนเยอะมากเลยทุกคน โอ้แม่เจ้า
ดาวดินมันเจอชักคงมองหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวดินสวยงามจับใจอยากไปฟ้าเธอ เห็นดาวภูฟ้า ราคาของเธอคำคืนจะนอนละเมอคำคืนจะนอนละเมอ เธอลำเพิงคะนึงคิดถึงนางเธอลำเพิงคะนึงคิดถึงนาง โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฝากฟ้าไกลดวงจันทร์ละตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยกันทำไรนา ถ้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ฝันตาอยู่เคียงข้างกายฝัน
ไปเต้นสิไป
ถนนไทยในคืนคติเห็นเจ้าที่อยู่ที่คงเราร้อนถนนไทยเพียงกระบอกร้อนท่านรอปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล เรื่องเราหัวเขาโอ้เรารักแต่เพียงชาวดินโอ้เรารักแต่เพียงชาวดินช้ำจะกินแล้วก็กินเราช้ำจะกินแล้วก็กินเพื่อนเรา
สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้เราพามากินข้าวค่ะ ที่ร้านอาหาร ร่มไทรบ้านนาคาลีนะคะ ร้านร่มไทรนะคะบนใกล้กับป่าตองนะคะ แบบว่าเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าวิวสวยมากเลยทุกคน แล้วตามรีวิวก็บอกว่าอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ บริการดี เดี๋ยวดูหน้าฝรั่งแล้ว หน้าฝรั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงคะ And how is the view?
Not nice.
Not nice?
It's amazing.
เออ <laughs>
You cannot find the right words.
ใช่ค่ะ นี่ให้ดูวิวนะคะทุกคน
You see, you sit there, you see.
Yeah นี่เห็นวิวนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือวิวนะคะ จากร้านอาหารที่เรามากินนะคะ โอ้ สวยมาก อันนี้ร้านอาหารนะคะ จะเห็น คนยืนตกปลาอยู่นะคะ นี่ให้ดู เนี่ยมีคนตกปลาอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า แต่ว่าร้อนมากๆน่าดูเลย ไม่รู้เขาตกได้อะไรบ้างนะคะ หนึ่งค่ะทุกคน นางไม่อยากกลับสุราษฎร์แล้วค่ะทำพรือดีไม่อยากกลับสุราษฎร์ปล่อยไว้ที่เกาะ phuket เลยไหม <laughs> เที่ยงว่าถ้าเรากลับมาเมืองไทยครั้งหน้านะเราอย่าลืมมา phuket กันนะ คือแบบว่าลืมเกาะมุ้ยไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ติดใจ phuket อะแกบอกว่า phuket มันมีครบอะมีทุกอย่างมีทั้งเมืองเก่ามีทะเลสวยๆมีทุกอย่างห้างเฮิงตลาดนัด สวยงามค่ะ มีเกาะ นี่ดู ฝรั่งค่ะYou fall in love phuket นะ
Four,
เอ้า before
four,
<laughs>
two,
ว้าวเชิญถ่ายรูปนะซูมนะคะเงียบฝรั่งนะคะ
two.
บอกให้ทากันแดดก็ไม่ยอมทานี่ไหม้ไปเป็นแถบนะคะ หลังไหม้คอไหม้ เออใช่ คือพอไก่บอกว่า ให้ทากันแดดหน่อยนะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งแล้วลงไปเล่นน้ำกับลูก กลับมาหลังไหม้เลยค่ะทุกคนอย่าประมาท แดดเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ ป้ายชื่อร้านนะคะ นี่ชื่อร้านอยู่นี่ อยู่ ข้างบนนี่
It's really super sweet restaurant.
นะ
I like
คือร้านเล็ก ๆนะคะ
super sweet restaurant.
ร้านเล็กๆลับๆโอ้เบียร์เขานี่
Oh, the beer is coming.
โอ้
The most important thing.
ว้าวแล้วก็แก้วเย็นๆนะคะนี่พี่เขาใจดีบริการดีมาก น่ารัก มีชิงช้าให้แมรี่ไปแกว่งเล่นด้วย นี่ค่ะร้านมีแค่นี้เอง เล็กๆ มีแค่ไม่กี่โต๊ะนะคะทุกคน แล้วก็มีข้างบนนะคะอ่ะ
Warte, ne,
คอมันแห้งเข้าใจไหมคอมันแห้ง นี่
That is really was meinst du?
อะไรนะ แมรี่ระบายอะไรอ่ะเจ้าหญิงว้าวสวยจังเลย โซเฟีย
Äh,
นี่ ว้าวเสียเชิญตรงนี้ยังไม่เสร็จเนาะเอาสีอะไรดีคะเสื้อเนี่ย
Jetzt
อืม
bin ich ja vergessen, ne? Oh, ich vergessen.
อย่าเสียเชิญไหนที่สวยค่ะ อ่ะ
Ja.
โพส อ่ะ กินเบียร์อร่อยเลยวิวแบบนี้ โอ้ยลมพัดดีมากเลยวันนี้ทุกคนลมแรงกว่าเมื่อวานเยอะเลยอ่ะ วันนี้ก็บอกว่า วันนี้ไม่มีช้างเหรอคะ วันนี้เราไปคนละที่กันค่ะ ไม่มีช้างนะคะลูก น่ากินข้าวหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมถ่ายตอนกินข้าวหิวมาก อาหารหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเหลือเลย
Remember,
อาหารอร่อยไหม Lecker พูดดิ Lecker ชัด
the food is awesome.
Awesome awesome อีกแล้ว
Awesome lecker.
ก็คืออาหารอร่อยมากนะคะ รสชาติอร่อย รสชาติคนไทยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อาหารอร่อยไม่ผิดหวังแล้วก็วิวนี่คือ100 ล้านมากค่ะทุกคนนี่ดู วิวท้องทะเล นี่วิวอย่างนี้เลยนะคะ เป็นร้านลับๆนะคะ ก็คือมีลูกค้าไม่เยอะมีโต๊ะไม่เยอะนะคะ ทุก คน
Do you remember?
นี่ อะไรคะ
December.
โอ้เด็กอยากไปนั่ง
Ja,
ชิงช้านะคะ เดี๋ยว
ถึงเธอ
ขอตัวไปทำหน้าที่แม่ก่อนนะคะทุกคน
รจนา
<laughs>
Schaukeln noch ein bisschen, Schatz? Diese Video
เดี๋ยวมาม่าแกว่งให้โอเค แมรี่แกว่งชิงช้า ว้าว วิวสวยมาก
Ist einfach schön, ne? Traumhaft schön.
แล้วเราก็มาถึง phuket แล้วค่ะ phuket Old Town ค่ะทุกคน เด็กงอแงนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นร้าน อะไรอ่ะ ร้านนวดค่ะ ทุกคน ร้านนวดคินมาสาด
Okay.
คิมมาสาดน่าจะไม่ใช่ของ ไทย
Hier ist Korea, ne?
อย่าน่าจะเป็นของเกาหลี ถนนเส้นนี้มีแต่ร้านคาเฟ่ชิคๆเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน คาเฟ่แล้วก็ร้านค้าชิคๆโอ้ไอศครีม
Huh?
ร้านไอติม
Fine.
Hier, ich hat gestern, wir waren hier.
Huh?
Wir waren hier gestern. Ja,
Hier.
ja, hier. Hier. ใช่ไหมแมรี่ แมรี่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์
Mama, das kannst du gar nicht wissen, ne?
ขี่มอเตอร์ไซค์สนุกจังเลย แต่ว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์สัก2 นาทีนางก็หลับแล้วค่ะทุกคน มันเป็น Old Town ที่สวยงามมากค่ะทุกคน ร้านค้าทุกอย่างก็คือรักษาแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบชิคๆมากเลยอ่ะ ชอบมาก ฮัลโหล phuket สตูดิโอ หลงรักเลย ไม่ได้กินอะไรคะ ส้ม หนาเหี้ยวค่ะ กินไม่ได้ค่ะ มีมะม่วงปั่น มะม่วงปั่นของเรา ครบเยอะไหม พูดดูเด้อ พูด
Gut, ja.
โอเค โอเค
Mango.
มะม่วงปั่น เอาโพสกับไม่นี่อ่ะ อร่อยไหมคะ
Ein bisschen Smoothie da unten. Lecker. Darf ich gleich probieren?
โอ้ยน้ำปั่น น้ำปั่นของเมืองไทยคือที่สุด ที่สุดของเจ๊มาม่าชิมหน่อยได้ไหม Gut, aber Mango besser. <laughs> Because Mango is a local นะ นี่ค่ะทุกคนอาคารเก่านะคะ มันเป็นคาเฟ่นะคะ แถวนี้มันมีแต่ร้านชิคๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ใครที่แบบว่าชอบถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลยค่ะ Phuket Old Town ถ่ายรูปกันได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ อันนี้ถนน phuket นะคะทุกคน อ๋อเขาจะถ่ายรูปกันค่ะ ขอเดินก่อนนะ เราขอเดินก่อน <laughs> แต่มันสวยจริงๆนะ ถ่ายรูปออกมาสวยๆแหละ เออ โอ้เร็วๆเร็วๆ
อะไรนะ
<laughs> เนี่ยก็บอกเร็วๆ Sie hat gesagt schnell schnell
อ๋อ
<laughs> ซักซักเออซักซัก เคบเคบโอเคบเคบ <laughs> เออเคบเคบ
The bus is coming. Oh, honey. You know why we
ฮะ Ja. เอาเนี่ย
So, komm mal. 2 Millionen Dollar, ne?
Ja. Ja.
Wo zeige ich das nicht?
Grafik. อ่าฮะ Art Graphic โรงแรมเก่านะคะโรงแรมออนออน ออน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 ออกออก อยู่เยื้องๆกับตึกอาคารกสิกรไทยนะคะ อาคารเก่าถนนตะกั่วป่านะคะทุกคน สวยมาก นี่ไง ชุมชนเมืองเก่าชาร์เตอร์แบงค์นะคะ ใช่ เออกสิกรสวยจังเลย เออ Bank. Ja, normal hat so viele Bank, aber kein Geld.
Ah,
<laughs>
genau. Hier war Markt, ne? Nee, fahr ich nicht. Phuket Old Town.
Phuket Old Town
เออ
มันมีแต่ตึกสวยๆเก่าๆน่าถ่ายรูปทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะ นักท่องเที่ยวต้องกลับสุราษฎร์แล้วนะคะทุกคน วันนี้เราเช็คเอาท์ค่ะ เราจะกลับสุราษฎร์ธานีกลับบ้านเออ อ่ะค่ะ from the queen. Yeah. อันนี้แท็กซี่นะคะตกลงเราไปแท็กซี่ เราไม่ไปแล้วรถแดงมันร้อน Yeah. ว้าว ไป เข้าไป โอ้
Let's go inside.
โอเค
Bye bye Mylee.
ชัด จ้า
Bye bye. Bye bye.
ไมลี่ขยับไปหน่อย
Wo ist mein Stift?
หรือว่าไมลี่จะนั่งตรงกลาง
Oder bitte in die Mitte.
อันนี้มัน
In die Mitte kann man ja auch hier sitzen.
ว่ะไมลี่นั่งอย่างนี้ดีกว่าโอเค
In der Mitte bist du da hin? Aber da musst du dich anschnallen.
อ่าฮะ
Ja, da musst du dich hinsetzen und anschnallen. Dann schnallt er aber dich an.
Oh, da kann ich dir dann mal ein Poster.
Bye bye phuket นะ
Bye bye.
Die Taxi.
Bye bye phuket.
Bye bye.
The guy know where you want?
Hier gibt's noch ein.
Ah, Aircon, ja.
Ja.
Ja, Aircon besser, ne? <laughs> Like a queen. <laughs> Like a king. ไมลี่ bye bye ด้วยสิ bye bye เหมือนป๊าป๊าน่ะเอา
Bye.
ป๊าป๊า ฉันไม่เจ็บแท็กซี่ โอ้ VIP แท็กซี่ ตอนนี้เราอยู่ในแท็กซี่แล้วนะคะทุกคน โอ้ยแอร์เย็นสบาย โอ้ with the king ไหนวะ สะดวกสบายค่ะ แท็กซี่นะคะบริการแท็กซี่ใครมา phuket ราคาเป็น ราคาไม่ได้แบบว่า ราคารับได้นะคะ ไม่ต้องแบบว่าหารถที่โรงแรมก็ได้นะคะ ก็จะมีเบอร์ call center นะคะ ติดอยู่ตรงนี้เลย นี่ call center 0800526273 นะคะ โทรได้ 24 ชั่วโมงเลย บริการดีสะดวกรวดเร็วนะคะ เนี่ยแล้วก็กว้างขวางค่ะ <laughs> กว้างขวาง มีที่วางของนะคะคือเผื่อลักเก็ตนะมีฝรั่งร้องไห้โอ้ฝรั่งไว้เน้นไม่อยากกลับบ้านอยากเที่ยวต่อ
Aber du weinst doch gar nicht.
ฝรั่งร้องไห้ ไม่อยากจาก phuket ไปเลย ติดใจซะแล้ว ติดใจ phuket แล้วค่ะ